เดียวนะครับผมสองขวดละสิบเก้าบาทผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับผมไม่รู้จะแดงหรือเปล่าวันนี้นะมีผักบุ้ง กระเทียมพริกน้ำมันพืชแค่นั้นเลยอร่อยแล้วไม่ต้องใส่หมูใส่หมานะครับผมหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่ต้องขั้นแรกเรามาเด็ดผักบุ้งก่อน เรามีเวลานะครับผมฮะ
ใส่กล้วยข้างหลังด้วยไหม ใส่กล้วยข้างหลังด้วย
ใส่กล้วยได้ใช่ไหม
อืม
นี่วิธีการเด็ดผักบุ้งที่ถูกวิธีนะครับผม
อืม
นี่เลย เราไม่ต้องเอาใบออกนะครับผมเพราะใบมันอร่อยเนาะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
บางคนเขาจะกินแต่ยอดนะแต่เราไม่นะครับผมทีมงานเรา ทีมงานเราไม่ชอบกินยอดนะครับผม
อืม กินแต่ยอด
<laughs> ใครก่อน
ชอบกินโคน
ไม่กิน
ใครบอก
ใช่ไหมชาย ฉันชายบอกชอบโคนโคนอย่างนี้
ตี
อืม
ไม่ละไอติมยังชอบกินใส่โคนเลย
อื
อืม
นี่ฮะเราเด็ดผักบุ้งไป
ม
ไม่อร่อยแน่นอนวันนี้ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีซอสผัดตามสั่งนะครับอร่อยเหมือนเทวดามาผัดให้กินเลย
อือหือ
โลสิบเก้าบาทนะใครสนใจสั่งจิ้มที่ลิงก์ได้เลย
ไม่เอาด้วยเหรอตรงนั้นอ่ะ
ไม่เอา
โอ้โห อันนี้ตั้งหน้า
โอ้ อันนี้กับข้าวเราเยอะนะแค่นี้พอ กินเยอะเปลืองน้ำไม่ค่อยทำ
ใครเหรอ
ใช่ไง
อืมน้องสาย
ไม่ทำก็ยืมเงินอีก เนาะใช่เนาะ นี่นะครับผม เราจะเด็ดนะครับผมเราว่าจะเด็ดมาให้แล้ว แต่เขากลัวไม่เชื่อว่าเป็นผักบุ้งไงกลัวเขาจะมองเป็นพวกมะละกอเป็นอะไรนี่ไปไง
เขาพาการไลฟ์สดกันอย่างนี้ทำไป
นี่นะครับผมเด็ดเข้าไป
สวัสดีคุณวันดีครับ
ขวดเดียวเอาอยู่
ใช่ใช่ใช่ขวดหนึ่งผัดได้ยี่สิบกระทะแล้ว
สวัสดีคุณบัวลีครับ
พี่มียังมียังสั่งเลยนะพี่ มัวแต่มองจะอิ่มได้ไง
อืม
เอ้ ย
สั่งด้วยสั่งด้วยพี่ ของเขาเนี่ยอร่อยงัวตายควายล้มมาหลายตัวแล้วนะผม ผัดกะเพรางัวควายไง
อืม
นี่ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปผัดผัดให้พี่จักร
ได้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 
พี่จักรชอบกินก้านเหรอ
ใช่ใช่ จะไม่กินยอด จะแพ้ผักบุ้ง
อืม
จะแพ้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับเนี่ย
แพ้ทุกอย่างอ่ะ
อืม
นี่นะครับผมผัดนี
ขนาด่เมียยังแพ้เลยคิดดูดิ
พูดแล้ว
ไม่เคยชนะสักที
นี่นะครับผมใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์เลยนะครับผม
ชนะเมียไม่เจริญนะ
วันนี้เราผัดผักบุ้งเนาะ
น้องตายมันต้องมอง
เรามาลุ้นกันว่าวันนี้ไฟมันจะแดงไหมไฟมันจะลุกโชนไหม
เอาแค่เอาแค่ลุกโชนให้พอเป็นพิธีนะไม่เอาลุกโชนแบบไม่เด้อ
เราไม่เคยชนะผัวใช่ไหมเราอะ เอาให้มันไหม้กระทะก่อนดีกว่าไหมให้ไฟปุ๊บเหมือนที่เขาทำก่อนดีกว่าไหม
สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้เสนอ ผัดผักบุ้งไฟแดง
ใช่
แต่จะไฟจะแดงไหมดูอีกก่อน
แล้วแต่จังหวะไฟนะบางทีก็เขียวก็แดงบางทีก็เหลือง
แล้วแต่จังหวะไฟจ้า
อื
อืม
ม
คนละไฟแล้วนะคะ
เราชอบผ่าไฟแดง
สวัสดีคุณพาคินครับ
พาคินคุณพาคินสวัสดีครับคุณพาคิน บ้างเลยสิ ไม่ใช่หรอคนอื่นเนี่ย
ใช่สิพาคินพักพรเนี่ย
อืมเดี๋ยวคนอื่นไง
โอเค
คนอื่นอะไรกับพาคินก็คือพาคินสิ
ไม่ครับคนอื่นเล่นไง
อืม
ไม่มีแม่เล่นเอง
นี่ เอาเหรอเล่นเองเหรอว่า
ใช่ เขาเล่นเองตลอด
วันนี้เขาไปอ่านรายการไหมเหรอ
ใช่ค่ะน่าจะ
รายการอะไรนะ
ทำอะไรอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นหวานๆโพสต์เอแต่งหน้าอยู่
อืม
น่าจะว่างแหละ
นี่นะผมเราผัดผักบุ้งไฟเขียวนะความร้อน
สวัสดีคุณ
ไฟ
รู้วิธี
เบนจมาศครับ
แดง
นี่เด็ดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถ้าเป็นพี่หญิงเขาก็จะเอามีดหั่นเอาเลย
เออ
เขาชอบของมีคม
เออ
ซ้อมมีดไว้
มันยังไงอยู่นะ
ถนัดมือไหมอะไรงี้ไง
นี่เราผัดเด็ดผักบุ้งที่ถูกวิธีนะผม ปกติเขาจะไม่เอาใบกันนะแต่เราทีมงานเราเรียกร้องมานี่
จริงหรือ
ต้องเอาสิคะ
มันอร่อยตรงใบเนี่ย
คือมันต้องกินที่ใบหรือเปล่า
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วดูนะผมต่อได้แล้วทุบ
อ๋อเขาติดไอ้นี่ไง
ทุบพริกกับกระเทียมนะผม
ก๋วยเตี๋ยวเรือไงที่มีตะกร้า
ค่ะทุบพริกกับกระเทียมเลย โอ้โหเสียงชัดเจนมากค่ะ
โอ้
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะที่เข้ามานะคะ
อันนี้เราจะใส่พริกเยอะนิดนึง เขาบอกเขาลองไม้ไม้ใหม่นะ
ใช่ใหม่ๆค่ะเสียงชัดเจนไหมคะ
ใส่กระเทียมเยอะเลย
ไม่เขาดีจริงๆนะทุกคน
กระเทียมกระโดดหนีหมดเลยนะคะ
<laughs> ถามว่าได้กินเท่าไหร่ก่อน
เก็บแล้วเก็บหมดเลยครับผม เราต้องสับกระเทียมนะครับผม เห็นที่ร้านมันทำไหมหมูใส่แต่กระเทียมนะนี่
มาอร่อยตรงกระเทียมนี่แหละ
ใช่กระเทียมไป เพื่อการเสียนาฬิกาเราเปิดกระแทกไว้ดีกว่า
นี่นะครับกระเทียม
เรามีน้ำสตอกไหมคะ
ไม่มีครับผมเราใช้แต่น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะนะครับผมสองช้อนโต๊ะแล้วแต่นะครับผม
อืม ค่ะ ก็จะมีน้ำมันนะคะมีน้ำเปล่านะคะแล้วก็กระเทียมพริก
อ่าพริก
ผักบุ้งและที่สำคัญคือ ซอสผัดตามสั่งนะคะแค่นี้เลยนะคะเครื่องปรุงของเรา
อ้าว พริกไม่ทุบเหรอ
ไม่ทุบไม่ทุบถ้าทุบแล้วมันจะเหมือนชาวบ้านไง
ทำไม
อ๋อ
อ๋อ
ทำอะไรไม่ชอบเหมือนชาวบ้านเขาไงเดี๋ยวโลก
นึกว่า
โอเค
โอเคโอเค
ไม่จำ
ไอเราก็นึกว่าทำพริกกระเทียม
โอเค
ไม่มีอะไรเลย มาลงไป อืมอร่อยแล้ววันนี้
ติดจ้องจ้องเลยนะคะน้ำมัน
เอาซอสซอสเราลืมใส่ซอสตายห่าแล้วนี่เลยซอสครับเราเปิดขวดใหม่เลยนะผม นี่นะครับโคโลเก้าบาทนะผมเทลงไปในนี้เลยนะดูดูดูนะครับผมนี่เราเลย เอาไปประมาณ ประมาณสามช้อนโต๊ะสี่ช้อนโต๊ะแล้วกันอร่อยครับ
สวัสดีคุณหมูอ้วนอุ๊ดอุ๊ดครับ
นี่ใส่เข้าไปแล้วนะซอสผัดใส่ไปแล้วนะ
ค่ะสวัสดีคุณเอิร์ธด้วยนะคะสวัสดีพี่แอลค่ะสวัสดีคุณกะเพรากะเพรานะคะโอ้โห
ใส่น้ำ ใส่น้ำด้วย
ชื่อก็น่ากินแล้วนะคะทุกคน
ใส่น้ำไปด้วยใส่น้ำไปด้วย
ก็ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะซอสผัดตามสั่งของเรานะคะ
เหรอ เอาเหรอ น้องทรายมั่วเปล่า
<laughs> ซอสผัดตามสั่งของเรานะคะก็ขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะ
ดูอะไรครับ ดูนะครับตอนนี้ไฟเราจะแดงกันไหม
คือทุกคนถอยหลังกันหมดเลยค่ะ
ไม่ไงเวลาใส่ปุ๊บน้ำมันกระเด็นใส่ไง
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไฟจะพุ่งนะ
อืม นี่ ขออนุญาตหลบครับ ดูพ่อครัวดิ
อ้าไฟลงไปข้างล่างแล้วนะคะตอนนี้
พ่อครัวพ่อครัวไกลไปค่ะ
ไปอะไร ผู้ชายตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เออมันจะตื่นเต้นอะไรไม่มีอะไรหรอก
เอาเอาถาดมาให้หนูเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะรอรับ
อ่าเป็นไงล่ะ
เฮ้ ย เอาค่ะ เริ่มยัง
เอายัง เอายัง
ควันโกแล้วเอาละ
ขออนุญาตหลบครับเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่
เอาเถอะเอาเถอะ
ยัง นี่เลยนี่เลยนี่ครับผมดูดิ
โอ้
โอ้
ย
เราทำได้แล้วเว้
<laughs>
ยเอาหกหมดเลย
วันนี้มีไฟวันนี้มีไฟ
เออ
สุดยอดเลยค่ะทุกคน
เรากว่าจะได้ไฟตรงนี้มาครับใช้เวลา
<laughs>
โอ้โห
กี่กระทะเนี่ย
ฝึกฝนอย่างนานมากนะฮะ
ใช่โอ้โหหกศาสตร์
ภาพสวยภาพสวย
ตอนนี้แม่ดูอยู่ไงต้องโชว์หน่อยไง
โอ้ แนะนำเลยนะคะนำเสนอเลยนะคะเมนูนะคะวันนี้ง่ายๆนะคะผัดผักบุ้งไฟแดงจริงๆนะวันนี้นะคะ
ใช่ ไฟด้วยนะ
ไฟแดงไฟแดง
อ่า
เราทำมาตั้งหลายคลิปแล้วครับเพิ่งจะแดงวันนี้วันแรกนะครับผม
<laughs> เพราะว่าแม่มาดูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแม่ไม่มาดูนี่ไม่แดงนะ
ใช่ใช่คนมีไฟไง นี่ ใส่ได้ไหม
ผมใช้ซอสผัดตามสั่งของเราแล้วครับ
ใช่ พอแล้วเดี๋ยวผักบุ้งมันจะสูน นี่เสร็จแล้วไม่ง่ายๆเมนูเรา ตักใส่กระทะเลย
ไปตัดภาพเมื่อกี้ slow motion นะคะ โอ้โห
โอ้ยที่สุดอ่ะ
ไฟลุกท่วมนะคะ
ต้องตัดแล้วพี่หวานต้องตัดแล้วต้องดึงคลิปแล้วลงแยกแล้วพี่หวาน
เออ
นี่นะครับผมวันนี้ได้ผักบุ้งไฟแดงของแท้แล้วผมนี่เลย
ของแท้
นี่หิวข้าวแล้วเราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับฝากด้วยนะครับซอสผัดตามสั่งโลสิบเก้าบาทแล้วใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยเลยอร่อยเหมือนเทวดาลงมาผัดให้แดกให้กินเลยนะครับผม
ให้กินกิน
โลสิบเก้าบาทสนใจสั่งครับที่นี่เลยครับผมวันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย see you again tomorrow.